และเราก็ตามหา Trancred จนเจอ และยังได้เจอกับกลุ่มนักรบแห่งความมืดอีกด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ มาออกผจญภัยไปพร้อมกันเลยครับ แล้วเราจะได้พบกันอีกเร็วๆนี้ ได้รับพรแห่งพลังแอคโคและถูกผลักดันให้กำจัดเหล่าไพมอล แม้เขาจะประกาศว่าพวกเขาเดินบนเส้นทางที่แตกต่าง แต่ข้าก็ยังมองไม่ออกว่าเป้าหมายของพวกเขาขัดแย้งกับพวกเราตรงไหน ข้าจำนักผจญภัยเช่นนั้นไม่ได้เลย และข้าคงไม่ลืมคนประเภทนั้นง่ายๆแน่ ข้าคิดว่าพวกเราทุกคนก็เช่นกัน หนึ่งในหน้าที่หลักของเราคือการตระเวนไปยังนครต่างๆ เพื่อค้นหาผู้สมัครที่มีแวว ซึ่งนั่นเป็นวิธีที่อีดาและปาปาริโมได้พบกับท่านอามาเนะ เรื่องราวเหล่านั้นยังก็เมื่อวานนี้เองที่เจ้าได้สังหารไพมอลตนแรกลงได้ พูดถึงเรื่องนี้ข้ารู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยว่านี่คงไม่ใช่ครั้งแรกที่กลุ่มชายหญิงผู้เปี่ยมไปด้วยกำลังวังชาได้สังหารเทพเจ้าลง ข้าเองก็ลำบากใจที่จะเชื่อว่ามีกลุ่มนักผจญภัยที่มีพรสวรรค์เหนือธรรมชาติ เดินทางไปทั่วดินแดนและไล่ล่าสังหารเหล่าไพมอลโดยที่เราไม่รู้เรื่องเลย นั่นมันบ่งบอกถึงความละเลยอย่างร้ายแรงในส่วนของเรา จะคาดเดาไปก็ไม่ช่วยอะไร มีเรื่องที่เรายังไม่รู้อีกมาก ณ ตอนนี้เราจำเป็นต้องจดจ่อกับสิ่งที่เรารู้ นั่นคือลอร์ดลาวานา ได้สิ้นชีพลงแล้ว ต้องไปแจ้งให้วิดดอบเนียทราบ ข่าวนี้อาจทำให้นางเปิดใจรับคำเชิญของเซอร์เอเมริกมากขึ้น ในเมื่อดูเหมือนพวกท่านจะจัดการธุระที่นี่ได้แล้ว ข้าคงต้องขอตัวก่อน แค่มาอยู่ในละแวกนี้ก็ทำให้ข้าปวดหัวจะระเบิดอยู่แล้ว หากต้องการตัวข้า ข้าจะไปอยู่กับท่านอาจารย์มาโทยา ข้าจะไปขอร้องให้นางช่วยเรื่องตามหามินฟิเลียอีกที เดี๋ยวนะ มินฟิเลียหายตัวไปงั้นหรือ ข้านึกว่านางหนีรอดไปพร้อมกับอามาเนเสียอีก ข้าจะอธิบายระหว่างเดินทางเอง มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายระหว่างที่ท่านไม่อยู่ เดินทางไปหาวิดดอบเนียกันครับ ข้าไม่คิดว่าจะได้พบกับเจ้าอีกครั้งเร็วเพียงนี้ มนุษย์เอ๋ย หากเจ้าตามหาอัศวินผู้นั้น รู้ไว้เถิดว่านางได้เดินทางกลับไปยังอิชการ์ดเมื่อนานแล้ว ข้าขอขอบคุณท่านวิสดอบเนีย แต่เราไม่ได้มาตามหานางแต่อย่างใด เรานำข่าวดีมาให้ท่านและเผ่าพันธุ์ของท่าน ลอร์ดลาวานา ผู้ซึ่งถูกพวกนาฏอัญเชิญขึ้นมาได้ถูกกำจัดลงอีกครั้งแล้ว จริงหรือ เป็นอีกครั้งที่พวกเจ้ามนุษย์ทำสำเร็จในสิ่งที่เผ่าพันธุ์ของข้าล้มเหลว พวกเจ้าได้รับคำขอบคุณอย่างสุดซึ้งจากเรา เราก็อยากจะรับคำขอบคุณอยู่หรอก แต่เทพตนนั้นล้มลงด้วยน้ำมือของผู้อื่น ผู้อื่นหรือ เรื่องน่าประหลาดใจซ้ำซ้อนจริงๆ ถึงกระนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การเฉลิมฉลอง พวกนาฏคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องล่าถอย แต่มีอีกเรื่องหนึ่ง ข้าก็มีข่าวมาแจ้งแก่เจ้าเช่นกัน เกี่ยวกับคำเชิญชาวอิชกาเดียนอย่างนั้นหรือ ตามสัญญา ข้าได้นำเรื่องนี้ไปแจ้งแก่ท่านพ่อของข้าแล้ว จงฟังคำตอบของท่านณบัดนี้ เป็นเวลานับพันปีที่ข้าได้คร่ำครวญถึงผู้ที่เป็นที่รักของข้า ผู้ซึ่งเสียสละชีวิตของนางเพื่อสร้างสันติภาพ ที่กษัตริย์ของเจ้าได้ทรยศ นั่นคือชะตากรรมของข้า จนกระทั่งบุตรแห่งอิชการ์ดผู้หนึ่งได้มาหาข้า เพราะโหยหาความอบอุ่น นางจึงห่อหุ้มตนเองไว้ในความฝัน แต่ถึงกระนั้น โลกก็ยังจดจำการกระทำของนาง เพื่อความจริง นางได้ต่อสู้ เพื่อความยุติธรรม นางได้ทำบาป เพื่อการไถ่ถอน นางได้เสียสละ และกลายเป็นดั่งแสงสว่าง การเดินตามหัวใจของตนเอง การมีศรัทธาในความเชื่อมั่นของตน ไม่ว่าจะนำไปสู่สุข หรือนำไปสู่ทุกข์ นั่นคือความโง่เขลา และความรุ่งโรจน์ของมนุษย์ และของมังกรเช่นกัน ท่านได้มอบหมายความไว้วางใจในการตัดสินให้แก่พวกเรา และเราก็ตัดสินใจแล้ว เราจะรักษาศรัทธาต่อพวกเจ้า ผู้เดินอยู่บนเส้นทางแห่งแสงสว่าง ถ้าเช่นนั้นท่านก็ตอบรับคำเชิญของเซอร์เอเมริกอย่างนั้นใช่หรือไม่ จงรับรู้ไว้เถิด ข้าวิดดอบเนีย จะเดินทางไปยังอิชการ์ดในนามของเหล่ามังกรของข้า เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับคำตอบของท่าน และข้าจะนำถ้อยคำของท่านไปแจ้งแก่พันธมิตรของเราโดยพลัน มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว อีเซ หากท่านอยู่ที่นี่เพื่อได้เห็นมันแล้วก็
光の戦士たちが懐かしき仲間との再会を果たしていた頃、コートでは一つの事件が起きていた。神殿騎士団総長アイメリク卿が暴漢に襲われたのである。神聖なるコートで起きた流血沙汰は人々を震撼させた。くすぶり続けていた火が炎となり燃え広がりつつあることを多くの民が実感したのである。
เอาละเราอย่าปล่อยให้เซอร์เอเมริกรอนานเลย ท่านไม่เป็นอะไรแน่นะท่าน Trancred ใช่ ใช่ไม่มีอะไรมากหรอก โทษทีนะ พวกเจ้าให้ข้อมูลข้ามาเยอะจนข้าต้องย่อยมันซะหน่อยนะทั้งเรื่องวุ่นวายของพวกอิชกาเดียนกับดาวิเนียนแถมเพื่อนๆของเราก็ยังหาไม่เจออีกดูเหมือนว่าปัญหาของเราจะไม่มีวันจบวันสิ้นเลยนะ เราก็ทำได้แค่เผชิญหน้ากับมันตรงๆทีละเรื่องนั่นแหละตอนนี้เราต้องทุ่มเทให้กับภารกิจที่เราได้รับมอบหมายและปล่อยให้คนอื่นจัดการส่วนของพวกเขาไปจำไว้สิ Trancred เราตามหาท่านจนเจอเหมือนที่พวกเขาตามหาข้าจนเจอ ในที่สุดแล้วเราก็จะหาอีดาปาปาลิโมและมินฟิเลียจนเจอเช่นกัน ปัญหาเหล่านี้อีกไม่นานก็จะกลายเป็นเพียงความทรงจำความทรงจำที่เราจะหวนนึกถึงมันด้วยกัน อย่าได้เข้าใจข้าผิดไปข้าไม่ได้ตั้งใจจะสื่อว่ามันเป็นอย่างอื่นข้าเพียงแค่หวังว่าข้าจะได้กลับมาร่วมผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของเราในช่วงเวลาแห่งชัยชนะมากกว่านี้หน่อยแม้ว่าพวกเจ้าจะเพิ่งประสบความสำเร็จมาหมาดๆแต่บรรยากาศที่นี่มันดูไม่น่าเฉลิมฉลองเอาซะเลย แต่ข้ามั่นใจว่าอีกไม่นานเราจะได้ลิ้มรสชัยชนะอันรุ่งโรจน์อีกมากมายและพวกเจ้าวางใจได้เลยว่าข้าจะทุ่มสุดตัวในส่วนของข้าแน่นอน ข้ารู้ว่าท่านจะทำเช่นนั้นถ้างั้นไปที่สภาอัศวินกันเลยเถอะ พวกท่านกลับมาแล้วอย่างน้อยในเรื่องนี้โชคชะตาก็ยังเมตตา สวัสดีท่านผู้บัญชาการที่หนึ่งข้ายินดีที่จะแจ้งให้ท่านทราบว่าวิดดอบเนียได้ตอบรับคำเชิญของเซอร์ไอเมริกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างนั้นหรือนี่เป็นข่าวดีจริงๆ หากเพียงแต่ท่านผู้บัญชาการสูงสุดจะอยู่ที่นี่เพื่อได้ยินมาแล้วก็ เขามีธุระอื่นอยู่หรือ ใช่กำลังนอนพักฟื้นจากมีดที่ปักพุงอยู่น่ะ อะไรนะเกิดอะไรขึ้นเขายังอยู่ดีใช่ไหมเหล่าศัลยแพทย์บอกข้าว่าเขาจะฟื้นตัวได้เต็มที่แต่หากท่านลอร์ดเอ็ดมอนด์และท่านลอร์ดอาร์เธอร์เรลไม่ได้อยู่ตรงนั้นในตอนที่มือสังหารลงมือเขาคงไม่โชคดีเช่นนี้โชคยังดีที่สองท่านนั้นช่วยกันหยุดคนร้ายไว้ได้ก่อนที่มันจะทันได้ลงดาบสังหาร แต่การโจมตีนั่นมันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นแหละไม่นานหลังจากนั้นตึกรามบ้านช่องทั่วทั้งเมืองรวมถึงตึกของเราหลายแห่งก็ลุกเป็นไฟ ไอ้พวกสารเลวมันจู่โจมเราแบบไม่ทันตั้งตัวเลยเราพยายามดับไฟกันอยู่แต่ทุกครั้งที่ดับได้ที่หนึ่งก็ดูเหมือนจะมีไฟลุกขึ้นอีกสองที่ยอดผู้บาดเจ็บล้มตายกำลังเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในย่านเดอะบรูม เห็นได้ชัดว่าไฟไหม้เหล่านี้เป็นฝีมือของผู้สมรู้ร่วมคิดกับมือสังหารตราบใดที่ยังจับกุมพวกมันไม่ได้เรื่องนี้ก็จะไม่มีวันจบสิ้นท่านจะช่วยเราตามหาพวกมันได้หรือไม่ ถ้างั้นก็ลงมือกันเลย ไปกันต่อครับ ไฟกำลังลุกลาม เราจำเป็นต้องเริ่มการสืบสวนในทันที ต้องหาพยานระบุตัวผู้ต้องสงสัย ท่านพอจะระบุตำแหน่งที่แน่ชัดที่ไฟจุดได้หรือไม่ บางทีมันอาจจะมีรูปแบบอะไรบางอย่าง มันอาจจะมี แต่เรายังมองไม่ออก มีรายงานไฟไหม้ทั่วทั้งเมือง ทั้งใน The Pillar และ Foundation ด้วยขนาดของพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ข้าคิดว่าเป็นการดีที่สุดที่เราจะแบ่งกำลังของเรา ท่านอัลฟิโนและท่านอิชโตล่า ข้าอยากให้ท่านรับผิดชอบในการสืบสวนใน Foundation ตามที่ท่านต้องการ บางทีทาทารุอาจจะพอช่วยอะไรได้บ้าง งั้นหมายความว่าอามาเนะกับข้าได้ส่วน The Pillar สินะ โอ้ พวกข้างบนนั่นต้องชอบข้าแน่ๆ คำถามเดียวก็คือ เจ้าหนุ่มใหญ่ผมงอกที่เก๊กท่าอยู่ตรงนั้นน่ะ จะไปกับเราด้วยหรือเปล่า ข้าคือ Trancred แห่ง Scion of the Seven Dawn และข้าขอบอกเลยว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบกับท่านเช่นกัน ท่านหญิง ว่าแล้วเชียว ข้าชื่อฮิลดา ท่านก็เป็นคนจากกลุ่มไซออนเหรอเนี่ย ข้าก็นึกว่าจะเจอพวกนักเลงหัวไม้ท่ามกลางเหล่าบุคคลผู้สูงส่งเหล่านี้ซะอีก ข้าจะยังคงอยู่ที่นี่เพื่อประสานงานเรื่องการดับเพลิง หากพวกท่านได้รู้อะไรที่มีค่าโปรดแจ้งข้าในทันที เริ่มโดยการร่อนหาเบาะแสในซากปรักหักพังที่ไหม้เกรียม และสอบถามผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา จากประสบการณ์ของข้าทุกเมืองมักจะมีอย่างน้อยหนึ่งคน ที่มักจะรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ควรรู้ จริงสิ ท่านลอร์ดอัลเมเนเลน เดอฟอร์เทม ผู้ฉาวโฉ่ผู้รักในสตรีและหวาย แม้ว่าทั้งสองอย่างจะไม่ค่อยใยดีกับเขาเท่าไหร่ก็เถอะ พวกเขาว่ากันว่าเขาคือนักซุบซิบตัวยงแห่งอิชการ์ดเลยล่ะ เป็นคนแบบที่ข้ากำลังถึงอยู่พอดีเลย เป็นข้อเสนอที่ยอดเยี่ยมมากอามาเนะ เขาคงจะอยู่ที่ The Cozier และก็พยายามทำตัวเด่นอยู่ งั้นเราไปหาเขากันเถอะ หนุ่มใหญ่งั้นเหรอ ข้าก็ยอมรับอยู่นะ แต่ข้าแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ ออกไปหาเบาะแสกันครับ อ้าว นั่นท่านอามาเนะไม่ใช่หรือนั่น สหายรักของข้า ดูหน้าตาไม่ค่อยสู้ดีเลยนะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าสหาย อ๋อ ใช่แล้ว เรื่องวังเพลิงนี่เอง เป็นกิจกรรมที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆ และก็น่าสงสัยอย่างยิ่งเลยว่าไหม ดูเหมือนจะไม่มีเหตุผลอะไรเลยสักนิด แน่นอนว่าเราได้เพิ่มยามเฝ้าหน้าคฤหาสน์เป็น2เท่าแล้ว เช่นเดียวกับบ้านอื่นๆส่วนใหญ่ จะปล่อยให้กองสมบัติเก่าๆนั่นลุกเป็นไฟไม่ได้หรอก อ้อ เพื่อว่าท่านกำลังสงสัยว่าทำไมที่ออบรอนถึงได้เต็มไปด้วยผู้ลี้ภัย The Wall ชั้นล่างได้ถูกเปิดออกมาเพื่อช่วยเหลือเหล่าผู้โชคร้ายที่สูญเสียบ้านไปน่ะ เป็นคำสั่งของเซอร์ไอเมริก เท่าที่ข้าได้ยินมานะ ช่างเป็นคนที่น่าทึ่งจริงๆ แม้แต่โดนมีดเสียบซี่โครงก็ยังหยุดเขาจากการทำหน้าที่ไม่ได้ อันที่จริง ถ้าท่านกำลังคิดจะไปสอบถามผู้ลี้ภัยแล้วก็ ข้ายินดีอย่างยิ่งที่จะติดตามท่านไปยังฮอบรอน ในขณะที่ท่านทำการสืบสวน ข้าจะได้มอบถ้อยคำปลอบประโลมให้กับเหล่าหญิงสาวผู้ทุกข์ยากและสิ้นหวังให้เอง เดี๋ยวนะ ข้ารู้เลยว่าสายตานั้นมันอะไร ท่านกำลังมองข้าด้วยสายตาแบบนั้นใช่ไหม ไม่ยุติธรรมกับข้าเลยนะสหาย ข้าจะบอกให้ท่านรู้ไว้ว่า หัวใจของข้าโหยหากุหลาบดอกเดียวเท่านั้น ถึงแม้ว่านางจะหนามแหลมคมไปหน่อยก็เถอะ ข้าสัมผัสได้ว่าท่านยังคงไม่เชื่อใจกันอยู่ดี ก็ได้ ถ้ามันจะช่วยให้พิสูจน์เจตนาอันบริสุทธิ์ของข้าแล้วก็ ข้าจะขอถอนข้อเสนอของข้าอย่างสง่างามก็ได้ เอาละ รีบไปจับพวกวางเพลิงได้แล้ว นั่นมัน ไม่ค่อยจะได้เรื่องอย่างที่ข้าหวังไว้เท่าไหร่เลยแฮะ นี่ความคิดใครนะที่ให้มาที่นี่น่ะ ช่างมันเถอะ ขั้นตอนต่อไป ข้าเสนอให้เราแบ่งงานกัน ในขณะที่ท่านไปสอบถามผู้ลี้ภัยที่ฮอปลอน อามาเนะ ข้าจะไปสืบสวนสถานที่ที่ถูกไฟจุดเอง มันคงจะดีหากท่านไปด้วย ท่านฮิลดา หรืออะไรไหม ข้าว่าข้าจะไปนะ จะปล่อยให้ท่านเดินเตร็ดเตร่ในเมืองที่ไม่คุ้นเคยคนเดียวได้ยังไงกัน เดี๋ยวเจ้าก็ได้โดนปล้นจนหมดตัว แล้วทิ้งให้หนาวสั่นเหลือแต่ชุดชั้นในหรอก ไปหาเบาะแสกันต่อครับ มาเถิดพี่น้องทั้งหลาย มีอาหารและที่พักพิงเพียงพอสำหรับทุกคนในมหาวิหาร ขอพรแห่งองค์ฮาโรนจงสถิตอยู่กับท่าน ท่านพ่อ ข้าขอสารภาพ พวกเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าควรจะมาดีไหม ทุกวันนี้มีเรื่องเล่าเหลือเชื่อมากมาย ทั้งเรื่องของอาร์คบิชอป เรื่องของเซอร์ไอเมริก และเรื่องของพวกดาวิเนียน จงเชื่อมั่นในหัวใจเจ้าเถิด สหาย และอย่าไปใส่ใจคำโกหกของพวกคนชั้นต่ำ พวกมันแค่พยายามจะนำเจ้าให้หลงผิด ท่านเองก็ต้องการความช่วยเหลือด้วยหรือ งั้นในที่สุดเหล่า Temple Knights ก็เริ่มการสืบสวนแล้วสินะ ดี ความบ้าคลั่งนี่มันดำเนินมานานเกินไปแล้ว ข้าก็หวังว่าจะทำอะไรเพื่อช่วยในการสืบสวนของท่านได้บ้าง แต่ข้ามีหน้าที่ต่อดวงวิญญาณที่น่าสงสารเหล่านี้ ข้าต้องขอตัวก่อน ขอให้เดอะฟิลลี่นำทางท่าน มีชายอยู่คนหนึ่งที่สะพายกระเป๋า ข้าเห็นเขากำลังคุกเข่าอยู่ด้านนอกหน้าต่าง และหลังจากนั้นก็มีควันเต็มไปหมด แล้วมันก็ร้อนมาก ข้าหายใจไม่ออก ข้าจำไม่ได้ว่าหนีออกมาได้ยังไง ข้าคงต้องปีนออกมา บางทีแขนของข้าอาจจะมีดีกว่าที่คิด บ้านของข้าเป็นหนึ่งในหลังแรกๆที่โดนไฟไหม้เลย แต่ข้าไม่เห็นว่าไฟมันเริ่มได้ยังไง ข้าได้ยินเสียงเพื่อนบ้านตะโกน เลยมองออกไปข้างนอก ถึงได้เห็นเปลวไฟ พวกเราหนีรอดมาได้ แทบจะเหลือแต่เสื้อผ้าติดตัว ถ้าไม่ใช่เพราะความเมตตาของศาสนาจักร ข้าก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเหมือนกัน กลับไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆกันครับ อยู่นี่เอง มีอะไรมาแบ่งปันบ้างไหม เราคงต้องการอะไรที่มันมากกว่าคำให้การสับสนของเด็กผู้หญิงที่ขวัญเสียนะ ถ้าเราจะระบุตัวคนร้ายได้ ในขณะที่ท่านกำลังสอบถามผู้ลี้ภัย เราได้ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุไฟไหม้หลายแห่ง รวมถึงสถานที่หนึ่งใกล้กับเซนต์เลมาโนคาทีโดล และอีกที่หนึ่งใกล้กับเดอะทริบูนัล โชคยังดีที่โครงสร้างทั้งสองแห่งไม่ได้รับความเสียหายร้ายแรง บางคนอาจจะมองว่าพวกมันรอดมาด้วยความเมตตาของเดอะฟิลลี่ แต่คนอื่นๆอาจจะตั้งคำถามว่าทำไมพวกนักวางเพลิงที่ดูเก่งกาจและมีประสิทธิภาพขนาดนี้ ถึงได้ล้มเหลวอย่างน่าสังเวชในสองครั้งที่เป้าหมายของพวกมันคือป้อมปราการแห่งความเชื่อดั้งเดิมของอิชการ์ด แน่นอนว่ามันก็ยังสรุปอะไรไม่ได้ แต่มันก็ทำให้คนเราอดสงสัยไม่ได้แล้วนะ อัลฟิโนคงจะมีความเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่ๆ กลับมารวมกลุ่มกับอัลฟิโนกันครับ การนิ่งเงียบไม่ช่วยอะไรท่านหรอกนะ อามาเนะ ข้ากำลังจะเรียกท่านอยู่พอดี อย่างที่เห็นเราได้ควบคุมผู้ต้องสงสัยไว้ เราพบชายผู้นี้ป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้กับซากอาคารที่ถูกไฟไหม้ ตามที่ผู้เห็นเหตุการณ์บอก เขาอยู่ที่นั่นก่อนที่ไฟจะลุกขึ้น เราอยากจะคุยกับเขานะ แต่เขาคงไม่ค่อยอยาก เราก็เลยต้องยืนกรานน่ะ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ พวกเจ้าจับผิดคนแล้ว ไหนดูซิ โอ้ กลิ่นน้ำมันเหม็นหึ่งเลยนะ แล้วนั่นรอยไหม้ที่มือหรือเปล่า คงจะเป็นความเสี่ยงในสายงานละสิ ว่าแต่ค่าจ้างวางเพลิงเนี่ย มันดีไหมล่ะ ข้าเป็นเหยื่อเว้ยเจ้าโง่ ดูข้าสิ ใช่ เจ้าก็เป็นเหยื่อในแบบของเจ้าล่ะนะ เจ้าน่าจะรู้ไว้ว่าผู้อุปถัมภ์ใจบุญของเจ้าน่ะ ได้เล่านิทานสนุกๆให้เราฟังแล้วว่า หมาข้างถนน สัตว์เลี้ยงของเขาได้หลุดออกจากเชือก และก็เที่ยวจุดไฟเผาเมืองไปกว่าครึ่งเมือง อาจดูไม่ค่อยสูงส่งเท่าไหร่นัก ข้ายอมรับ แต่ก็นะ พวกชนชั้นสูงพวกนี้ไม่ค่อยจะภักดีต่อสัตว์เลี้ยงของตัวเองอยู่แล้ว อันที่จริงเขาเรียกเจ้าว่าหมาบ้า และอ้อนวอนให้เรากำจัดเจ้าทิ้งเสียซะด้วยซ้ำ ตอแหลสิ้นดี เขาตั้งหากที่บอกให้ข้าให้ทำต่อไป เขาบอกว่าแม้แต่คนบาปอย่างข้าก็สามารถพบการไถ่บาปได้ ในงานของเดอะฟิลลี่ ข้าพยายามอย่างสุดหัวใจแล้ว ข้าสวดภาวนาทุกวันเหมือนคนดีๆ แต่เขามาหาข้า เขามาหาข้าเอง และนั่นแหละคือคำตอบฮิลดา เจ้าจะกรุณาควบคุมสหายของเราไปยัง Congregation ได้หรือไม่ แน่นอน ตราบใดที่พวกท่านไม่ว่าอะไร ถ้าเขาจะเดินกระเพกกระเพกตอนไปถึงที่นั่นน่ะนะ สุดยอดไปเลยท่านทรังเคต แต่ท่านรู้ได้ยังไงว่าเขาจะสารภาพ ก็ข้าก็เคยเห็นคนประเภทนี้มาก่อนน่ะ วิญญาณที่สับสนถูกชักใยโดยผู้มีอำนาจ และก็ถูกใช้เป็นอาวุธ แน่นอนว่าข้าก็ไม่ได้มั่นใจอะไรหรอก แต่เมื่อพิจารณาถึงการเดิมพันที่สูงขนาดนี้ ข้าคิดว่ามันก็คุ้มที่จะเสี่ยง แล้วถ้าเฉลยคนนั้นรู้ว่าท่านโกหกล่ะ เราจำเป็นต้องมานั่งคิดเรื่องสมมุติด้วยหรือ แค่โลกที่เป็นอยู่ตอนนี้มันก็น่าปวดหัวพอแล้วนะ ขอบคุณท่านทรันเคต ไม่ว่าจะด้วยโชค หรือการตัดสินใจที่ดีก็ตาม ในที่สุดเราก็ยืนยันแล้วว่าการวางเพลิงเหล่านี้ถูกบงการโดยบุคคล หรือกลุ่มผู้มีอิทธิพล ข้าคิดว่าเป็นการดีที่สุดที่เราจะกลับไปยัง Congregation และไปหารือว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไร ในนามของ The Holy See of Ishgard ข้าขอขอบคุณพวกท่าน ชายคนที่พวกท่านจับกุมมากำลังถูกสอบสวนในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะกลับมาเงียบกริบเมื่อตระหนักได้ว่าเรายังไม่ได้จับกุมเจ้านายของเขา แต่ไม่ช้าเขาก็จะบอกเราในสิ่งที่เขารู้ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ขออภัยที่ขัดจังหวะท่านผู้บัญชาการที่หนึ่ง ท่านลอร์ดอัตเทเรล ท่านมาหาบิดาของท่านอย่างนั้นหรือ ตอนนี้เขากำลังเข้าเยี่ยมเซอร์เอเมริกอยู่ที่ด้านใน เป็นเช่นนั้นแล ท่านฝากให้ข้านำยาทานี้มาให้ ถ้างั้นอย่าให้ข้าถ่วงเวลาท่านอยู่เลย และขอบคุณสำหรับความเมตตาของท่าน ท่านลอร์ด ในยามยากลำบาก ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ของตน ข้าเพียงหวังว่าข้าจะสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ท่านลอร์ดอาร์เทเรล ดูเหมือนอารมณ์ไม่ดีเท่าไหร่นะ ก็ไม่น่าแปลกหรอกท่านอาฟิโน บิดาของเขาก็กำลังถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่างหนัก และน้องชายต่างมารดาของเขาก็เพิ่งจากไป สันติภาพไม่อาจสร้างได้ในวันเดียวได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ ทำไมไม่ลองกดติดตามกันไว้ล่ะครับ เพื่อจะได้ออกไปผจญภัยไปพร้อมกัน แล้วเจอกันใหม่นะ เรานักรบแห่งแสง สวัสดีครับ